ชาวราศี มีน ชาวราศีมีนกับไพ่ เทพไดโอนิซุสหรือว่าไพ่ จักรพรรดิ ชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะต้องไปเกี่ยวโยงกับผู้หลักผู้ใหญ่ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15 กุมภาพันธ์ที่ละขา แต่ก็ต้องบอกแบบตรงไปตรงมาว่าชาวราศีกุม อาจจะมีในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเรื่องของงานเพราะฉะนั้นใครที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างชีวิต มาสักพักใหญ่ ชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะ ได้ย้ายงานใหม่ ได้เจอสถานที่ใหม่ๆนะเพราะฉะนั้นแล้วการย้ายในครั้งนี้ มันส่งผลดีกับชีวิตหรือเปล่าจะเทพ <laughs> ก็ต้องบอกไปเลยว่าชาวราศีมีนเนี่ย ถ้ามองจากรูปลักษณ์ ของภาพชุดนี้หรือว่าที่อาจารย์ เขาเรียกว่าภาพรวม ตั้งแต่คลิปนู้น ชาวราศีมีนต้องถือว่าเป็นชาวราศีที่ ดวงดี A บวกที่ราคา เขาเรียกว่า A บวก เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่14 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายนที่รักขาเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีน เป็นชาวราศีที่เขาเรียกว่าชอบเห็นอกเห็นใจ เป็นราศีที่สามารถปรับตัวได้ค่อนข้างดี กับทุกสถานการณ์ <coughs> เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยเป็นชาวราศีที่ ได้รับอิทธิพลจากดาว เนปจูนเนี่ยเขาเรียกว่ามีสองดวงเลยสำหรับชาวราศีนี้ดาวประจำชีวิตคือดาวพฤหัสสำหรับชาวราศีมีนเพราะฉะนั้นชาวราศีมีน ดาวพฤหัสหมายเลข5ชาวราศีนี้ก็จะมี character อาจจะมีเรื่องความเย็นความร้อนเขาเรียกว่าพอประมาณ หมายเลข5หมายถึงว่าเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคม เป็นแบบนี้เลย เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีนใครที่กำลังจะต้อง จัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง นะอยากจะเดินทางมาหรืออยากจะเดินทางไป เกี่ยวกับเรื่องของงานล้วนๆนะ งานล้วนๆเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนมีโอกาสเติบโต นะมีโอกาสเติบโตแต่มันก็มีนัยยะสำคัญ ที่จะต้องบอกหมายความว่าถ้าชาวราศีมีน อันนี้คือภาพรวมนะ นี่คือภาพรวม ดูการดูดวงการพยากรณ์เนี่ยอาจารย์บอกเลยจะบอกว่าลัคนาแม่นกว่าราศีอะไรเนี่ยถ้าให้อาจารย์ว่านะถ้าคำว่า 100% หมอดูห้ามตอแหลนะหมอดูห้ามตอแหลเราต้องบอกได้ว่าวันพฤหัส 4 โมงเย็น 19 นาทีคุณจะเจอผู้ชายใส่กางเกงลายสก๊อต เสื้อสีขาวครีมใส่รองเท้าแตะ คุณจะได้เจอผู้ชายคนนั้นและมันชื่อว่า ไอ้คาเมลอน อันนี้แม่นจริงนะเพราะฉะนั้นการพยากรณ์มีความแม่นยำไม่เกิน 85% เพราะฉะนั้น นี่กำลังพูดถึงฤดูกาลของชีวิตต่างๆหนึ่งฤดูกาลมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร นะเพราะฉะนั้นถ้าการดูดวงมันหมายความว่าเราอย่าประมาทกับชีวิต เมื่อหน้าฝน2 ปีที่แล้วน้ำไม่ท่วม แต่มันเสือกมาท่วมปีนี้มันก็แล้วแต่จังหวะนี่คือจังหวะชีวิตเพราะฉะนั้น ชาวราศี มีนใครที่มีโอกาสที่อยากจะเปิดกิจการส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นร้านนวด ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นแบบ food truck delivery takeaway ก็แล้วแต่ ชาวราศีมีนคอยเริ่มต้น นี่คือราศีแห่งปีราศีเอบวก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  เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจารย์บอกเลิศ นะเลิศส่วนท่านที่ทำงานประจำอยู่อาจารย์ต้องบอกว่าอย่างเรื่องของการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้นแน่นอนบางครั้งบางคราวด้วยที่ชาวราศีมีนเป็นคนตรง เป็นคนตรงเนี่ยบางครั้งก็พูดไม่ได้คิด ถามว่าหัวหน้ามันเก่งกว่าเราว่ามันไม่ได้เก่งกว่าเราแต่บางครั้งเราต้องเข้าใจในเรื่องของอะไร ลำดับขั้นของ อำนาจ ยังไงก็แล้วแต่เขาก็เป็นหัวหน้าสวัสดีค่ะหัวหน้า สวัสดีค่ะมีอะไรรับใช้คะ นะเพราะฉะนั้นการถ่อมเนื้อถ่อมตัวเป็นเรื่องที่ดีความก้าวร้าวถามว่าดีไหมดูเหมือนเราเก่ง นะดูเหมือนเราจะเก่งแต่เชื่อเถอะว่าคนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นผู้บริหารได้เขามีอะไรลึกกว่านั้น เพราะฉะนั้นถึงหัวหน้าจะทำผิดทำอะไรปัญญาอ่อนก็เรื่องของหัวหน้าแล้วแต่พี่ละกันคุณหัวหน้าขา มีอะไรไม่ต้องเอาดีเข้าตัวยกให้หัวหน้าให้หมดแล้วถ้าเกิดการไว้เนื้อเชื่อใจเมื่อไหร่เราโตง่ายมากแต่ต้องออกมาจากความจริงใจ นี่สอนเลยอาจารย์เทพสอนเลยส่วนในเรื่องของ การเงินกับการงานเนี่ยอาจารย์ว่าตีคู่กันมาเนี่ยไม่ว่าใครกำลังจะบอกขายที่ขายทาง ไม่ว่าใครกำลังจะบอกในเรื่องของอยากจะ ได้บ้านอยากจะได้รถอยากจะได้คอนโด15วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับชาวราศี มีนเป็นอย่างมากนะแต่ก็มีหลายๆท่าน แลกบางอย่าง ขายที่ที่หนึ่งนะ ไม่ได้ขายทิ้งนะขายแล้วก็ไปซื้ออีกที่หนึ่ง เพื่อเป็นการเก็งกำไรหรือบางท่านอาจจะขายบ้านแล้วก็ไปอยู่บ้านหลังที่พอดีพอควร อันนี้ก็เกิดขึ้นได้แล้วถามต่อไปว่าอาจารย์ ถ้าการที่หนูจะไปอยู่อีกแหล่งหนึ่ง พื้นที่หนึ่งชัยภูมิหนึ่งมันจะส่งเสริมชีวิตเราหรือเปล่าก็หนึ่งเหรียญใหญ่นี่ไง ที่ราคาเนี่ยว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีนตอนเด็กๆสำหรับชาวราศีนี้หลายๆท่านบอกเลย ไม่มีพ่อไม่มีแม่ อยู่กับตาอยู่กับยายอยู่กับย่าอยู่กับปู่นี่ก็แย่เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ย เขาเรียกว่าลำบากแต่เล็กแต่พอโตขึ้นมาเขาเรียกว่ากลับร้าย กลายดีแล้วรวยมาก ตอแหลอาจารย์เทพไอ้เหี้ยมึงพูดแบบนี้ทุกคลิปเลยแต่ชีวิตกูเนี่ย ไม่อยากกระด่ามึงนะไอ้หมอดูเอาเป็นว่า อย่างที่เขาบอก นะ แรงกิริยากับแรงปฏิกิริยาย่อมสัมพันธ์กันเสมอการที่เรา ทำอะไรเหมือนเดิม แล้วอยากจะได้สิ่งใหม่ๆมันเป็นไปไม่ได้1 บวก 1เท่ากับ1ก็เขาสร้างกฎมาแบบนี้แล้วนี่คือกฎที่ตายตัว1 บวก 1ได้กับ2ได้เปล่า บางคนก็บอกว่าเป็นทรายเอามารวมกัน1กับ1อ่ะ2กับ1รวมกันได้2มันก็ต้อง2กองนะเพราะฉะนั้น1 บวก 1ยังไงก็ต้องได้กับ2เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีนอย่าไปคิดอะไรแยะนะ อย่าไปคิดแยะถ้าเกิดการด่าหมอดูการแช่งชักหักกระดูกหมอดูแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นเอาเลยตามสบายเลย <coughs> ตามสบายนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกหมายความว่า ขอให้ชาวราศีมีนแสดงฝีไม้ลายมือ แสดงฝีไม้ลายมือออกมา ทำสิ่งที่ควรจะทำเพราะฉะนั้นจังหวะจะโคนถ้ามันมาขอให้ทำให้ลองเชื่อหมอดูส่วนหนึ่ง แล้วก็ถามใจตัวเองว่าเฮ้ยฉันควรจะเริ่มหรือยังนะเพราะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยดาวพฤหัสดีไหมดีแล้วอาจารย์บอกอย่างหนึ่งเคล็ดลับเกี่ยวกับตัวเลข สำหรับชาวราศีมีน อะไรที่รวมกันแล้วได้5ดี <laughs> อันนี้ดี41ได้ไหมได้14ได้หรือเปล่าได้50ได้ไหม05ได้ไหม เลขเหล่านี้อยู่จะล้อมรอบชาวราศีมีนอยู่เป็นแบบนี้ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะเดี๋ยวว่ากันเอาเป็นว่าเรื่องของครอบครัว
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
ชาวราศีมีนใครที่กำลังทำธุรกิจกับครอบครัว หรือหมายความว่าเขาเรียกว่า อะไรวะ กงสี นะ บางครั้งมันก็นึกไม่ออกไอ้คำง่ายๆ ใครที่ทำงานการทำธุรกิจทำมาค้าขายแบบกงสีในช่วง 1-15 กุมภาพันธ์นี้ขอให้ชาวราศีมีนเริ่มเลย ขอให้เริ่มขยับเริ่มตั้งแต่เล็กๆค่อยๆโตค่อยๆโตนะแล้วท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์อาจารย์ยังเปิดรับดูดวงส่วนตัวอยู่นะ กินค้างกันมาได้อาจจะรอช้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีน เรื่องของการเดินทางเรื่องของการ ปะทะแต่อาจารย์บอกอย่างหนึ่งชาวราศีมีนระวัง เรื่องของการหักหลังให้ระวังใครเพื่อน คนสนิทหรือว่าเพื่อนสนิทระดับ1 2 3ให้ระวังสิ่งนี้ไว้ระวังจะโดน หักหลัง หรือหมายความว่า คนรอบข้างเราที่เรารู้สึกว่าเราไว้วางใจ นะ มากเกินไปจนทำให้เขารู้สึกว่าอะไรก็ได้อันนี้ไม่ดีสำหรับชาวราศีมีนให้ระวังเรื่องของอะไร ให้ระวังเรื่องของโรคเกี่ยวกับน้ำเนี่ยเกี่ยวกับน้ำตีนเปื่อยเท้าเปื่อยอะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้ โรคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราอะไรพวกนี้จะเกิดกับชาวราศีมีนนะสำหรับเรื่องของสีสันชาวราศีมีนสีเหลืองอ่อนดี สีเหลืองดี สีน้ำตาลปนแดงนี่ก็ดีเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีนหลายๆท่านบอกเลยไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าขยับเอาเป็นว่าช่วงนี้ถ้าขยับ ขอให้เริ่มขยับจากเล็กๆไงเล็กๆไปก่อนส่วนในเรื่องของ อาริศัตรูต่างๆอันนี้อาจารย์ไม่ได้มีอะไรที่จะต้อง อะไรมากนะปัญหาอุปสรรคจะค่อยๆผ่านพ้นไปสำหรับชาวราศีมีน เชื่อเถอะว่า <coughs> มีมืดก็ย่อมมีสว่าง มันเป็นแบบนี้ชีวิตเรามีขึ้นก็ต้องมีลงมีลงก็ต้องมีวันขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนในเรื่องของความรักเดี๋ยวโยกมาความรักเลยเรื่องของครอบครัวอาจารย์ไม่ต้องถ่ายอะไรเยอะไม่มีอะไร ส่วนในเรื่องของความรักชาวราศีมีนขึ้นมา10 เหรียญ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้กำลังบอกอะไร ความหมายของมันคืออะไร ชาวราศีมีนใครที่โสดสำหรับท่านที่โสดนะ โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิษเพ่งเลงแลตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดูตามรูลำแผนเฝ้าชะแงแลชำเลือง ชาวราศีมีน อาจจะมีโอกาสได้กลับไปเจอคนเก่า มีโอกาสนะมีโอกาสได้ไปเจอคนเก่าหรืออาจจะมีความสัมพันธ์ ในรูปแบบที่ก็ว่า อาจารย์จะพูดยังไงดีวะ เหมือนจะไม่ถูกประเพณี แต่การที่จากกันไปในครั้งคราวก่อนนั้นนะมันเกิดจากความบีบคั้นจากสิ่งรอบข้าง มันไม่ได้เกิดจากการที่เราทะเลาะกัน หรือว่าเรามีความขัดแย้งกันแล้วก็กลับมาเจอกันอีก ความรู้สึกดีๆมันก็เริ่มก่อ ร่างสร้างตัวขึ้นเงาขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนท่านใดที่ กำลัง ตัดสินใจว่า จะกลับไปคบคนนั้นดีหรือเปล่า นะแต่คนคนนั้นก็เป็นที่รู้จักกับเราอยู่แล้วเมื่ออดีตเพราะฉะนั้นจะมีในเรื่องของอะไร การกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเป็นแบบนี้เลยส่วนไพ่สรุปเนี่ยนะในชุดนี้แต่จะมีสรุปอีก2ใบ ชาวราศีมีนไพ่8เหรียญทำอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีนี้มักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ให้ระวังเรื่องการเงิน เรื่องในการเก็บทรัพย์ถ้าเก็บทรัพย์ไม่ได้ เก็บทอง แต่อาจารย์เนี่ยมีความขัดแย้งบางอย่าง หลายๆท่านอยากจะเป็นนักลงทุนอยากจะเป็น investor อาจารย์อาจจะมองผิดก็ได้แต่อาจารย์มองว่าเหรียญต่างๆที่มโนกันขึ้นมา จะว่าไปเหรียญที่เราใช้ก็มโนกันขึ้นมาแต่มันจับต้องได้ กลายเป็นว่าอาจารย์มองว่าในเรื่องของอะไร แชร์ลูกโซ่ ไม่ต่างอะไรกับ เงินเกษียณเงินบำนาญต่างๆ เฮ้ยอาจารย์เทพพ่อมึงตายปัญญาอ่อนหรือเปล่าไอ้เหี้ย อาจารย์หมายความว่าคนยุคพ่อยุคแม่ของอาจารย์เนี่ยเมื่อเกษียณไปแล้ว เงินที่ส่งให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนมาจากใคร คนรุ่นอาจารย์หรือว่าคนรุ่นลูก แต่ถ้าคนรุ่นอาจารย์ไม่ส่ง ก็จบเหมือนกัน นะหรือว่ารุ่นอาจารย์เนี่ยเกษียณไปแล้ว แล้วเงินเกษียณที่ได้ทุกเดือนทุกเดือนของใครเด็กรุ่นต่อไปส่งมาให้เรา อาจารย์ก็เลยมองว่าไอ้พวกเหรียญต่างๆเหรียญ บิตคอยน์ Bitkub เหรียญวัวเหรียญควายอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์มองว่าถ้ามนุษย์ไม่ยัดเงินเข้าไปไม่ยัดเงินเข้าไปมันก็ไม่มีมูลค่าเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วความเชื่อ นะใครอยากจะไปลงทุนอยากจะอะไรก็แล้วแต่ตามสบาย นะแต่อาจารย์บอกไปแล้วว่าการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงอย่างมาก อ่ะว่ากันเช่นนี้เลยที่รักขาเดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปดูซิว่าไพ่ ที่ขึ้นมาดีขนาดนี้ แล้วไพ่สรุปจะขึ้นมาดีขนาดไหน นะ แล้วก็ขอให้ระวังเรื่องของข่าวคราว การเสพสื่อต่างๆมีความสำคัญเพราะฉะนั้นหลายๆท่านบนโลกใบนี้บอกเลยว่ามักจะตัดสินจากสิ่งที่เห็นเสมอ แต่งตัวดีหน่อยเป็นไง เชื่ออ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอสองใบนะขอสองใบ ใบแรกโอ้โห โอ้โหที่รักขาที่รักขาใบที่สองโอ้ที่รักขาเนี่ย อาจารย์สรุปแบบนี้ ไพ่ปีศาจเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องของอะไรอบายมุขความมึนงง นะความหงุดหงิดและความงุ่นง่านในเรื่องของเพศในเรื่องของเซ็กส์หรือหมายความว่าชาวราศีมีนใครที่กำลัง มองว่าธุรกิจ จะดำหรือว่าเทาก็แล้วแต่ขอให้ระมัดระวังถึงแม้ว่ามันจะสร้างเงินสร้างทองให้กับเราเพราะฉะนั้น จำไว้เลยว่าโลกใบนี้มีทั้งกฎหมาย แล้วก็กฎแห่งกรรม กฎหมายบางครั้งก็ใช้ไม่ได้ผลเช่นเดียวกันเพราะคนที่ออกกฎมาคือคนรวย นะเพราะฉะนั้นลองสังเกตดีว่าคนรวยทำอะไรก็มักจะปลอดภัยเพราะเขาเหล่านั้นเป็นคนสร้างกฎขึ้นมาเอาเป็นว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ดูดีๆกฎหมายอาจจะได้ แต่ควรจะเดินคู่กันไประหว่างกฎหมายและก็จริยธรรมเพราะฉะนั้นการทำอะไรที่ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนอันนี้เป็นเกราะ ป้องกันให้กับเรา อาจารย์ว่าแบบนี้เลยนะอ่ะว่ากันเช่นนี้หลังจากนี้จะไม่มีการดูดวง จะเป็นในเรื่องของอะไร ขายกระเป๋า ขายกระเป๋าอาจารย์เทพไม่กลัวอาจารย์เบียร์เขาว่าเหรออาจารย์เบียร์แม่งก็ขายเอาตรงๆ แต่สิ่งที่อาจารย์เบียร์ขายมันคือความเชื่อของคนเกือบ 100% สำหรับชาวพุทธ นั่นคือคอนเทนต์ แต่คอนเทนต์ที่มองแล้วว่าเฮ้ยมันขาวบริสุทธิ์แต่ถามว่าที่ทำเพื่ออะไร ตราบใดที่ยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ตราบใดที่ยังต้องผ่อนบ้านอยู่ทำเพื่อเงินอย่าตอแหลนะอาจารย์เบียร์อาจารย์ถามจริงถ้าเอาตรงๆอาจารย์ไม่มีอคติอะไรกับอาจารย์เบียร์แกก็เป็นคนตรงๆปากโพงๆอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้น อาจารย์ไม่อยากให้พวกเรามาแยกแยะว่า เอาเป็นว่าโลกใบนี้มันเทาๆแล้วกันขายกระเป๋า ขายกระเป๋า กระเป๋าสตางค์สุพิชยากระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อ 13,900 ทำไมต้อง ราคาชัดเจนขนาดนี้ เอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องของการเงินอาจารย์ เชื่อในเรื่องของ ที่อยู่ของเงิน เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์เขาเปรียบเสมือนที่อยู่อาศัย เปรียบเสมือนโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา ถึงแม้ว่าเงินทองที่เราใช้จ่ายไปจะไปไหนก็แล้วแต่สุดท้าย ถ้าเราเปรียบเทียบว่ากับ เงินคือสิ่งที่มีชีวิตเขาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นนี่คือกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์สีเขียวเหนียวทรัพย์แล้วซิปรูดได้ ทำไมอาจารย์เทพถึงกล้ารับประกันตลอดการใช้งานเพราะการเย็บ ฝีมืองานเย็บระดับโลก พูดแม่งนี้เลย แล้วเป็นงานเย็บมือ 100% เพราะฉะนั้นใครที่ได้กระเป๋าอาจารย์ไปใครบูชาไปไม่มีใครซ้ำใครทั้งนั้น ว่าแบบนี้เลยเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋ารุ่นนี้ 29,700 เนี่ยสีม่วงสีแดงข้างล่างเนี่ย 29,700 ทำไมต้องราคาขนาดนี้เอาเป็นว่า ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่เราจะซื้อกระเป๋าดีๆให้กับตัวเอง ในราคาที่รุนแรงขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายในการตัดสินใจ ถ้ากระเป๋าใบละ99 บาท199 บาทแล้วทำให้ร่ำรวยได้แม่งรวยกันทั้งโลกเพราะฉะนั้นมันมีเงื่อนไขเป็นเรื่องการขยายความรู้สึกขยายความเชื่อ คนตนีขี้เหนียวถุงเงินก็จะเล็ก คนที่ใจใหญ่เท่านั้นที่จะสร้างอะไรที่แม่ง อึกกระทึกคึกโครม เพราะนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดต่อไปเนี่ยอาจารย์จะมีบางเรื่องที่อยากจะพูดในสิ่งที่อยากจะพูดเพราะนั้นมีหลายๆท่านบอกว่าอาจารย์ ชีวิตนี่มันยากที่หายเลยว่ะ ทำงานอยู่แม่งก็โดนไล่ออก ไปทำอะไรที่ไหนแม่งก็มีแต่ปัญหาลงทุนแม่งก็มีแต่เจ๊งทำไมชีวิตมันเฮงซวยขนาดนี้วะ มันก็จะเป็นไปตามปากเพราะฉะนั้น ขอให้ชาวราศีมีนจงเชื่อว่าชาวราศีนี้สามารถรวยได้ อาจารย์เนี่ยบอกเลยว่าคนที่มีบุญคุณกับอาจารย์มีโคตรเยอะ อาจารย์อาจจะเคยเล่ามาหลายทีแล้วนะแต่อยากจะเล่าย้อนว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆมันสามารถสนับสนุนให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ จะให้เห็นภาพชัดๆตอนม.4 เด็กหนุ่มคนหนึ่งม.4 แม่ไปอยู่ต่างประเทศพ่อไม่รู้อยู่ไหน วันสุดท้ายที่แม่จะต้องเดินทาง แม่ไปซื้อเศษเนื้อที่เดอะมอลล์รามคำแหงแล้วเอามาลวนเค็มให้อาจารย์ฟรีซใส่ในตู้เย็น ขนาดเขาเรียกว่าพอเหมาะไม่ใหญ่หรอกเล็กๆใส่ฟรีซไว้เลย ฮะอันนี้คืออาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่แม่จะไป หลังจากนั้นทำยังไงเล่า ชีวิตก็ต้อง เริ่มออกแบบใหม่ ชีวิตเริ่มออกแบบใหม่หลายๆครั้งที่อาจารย์ไปกินอาหารร้านป้าดวง พวกเราไม่รู้จักแต่ชื่อป้าดวง ป้าดวงเป็นคนที่ตำส้มตำโคตรอร่อยย่างไก่โคตรอร่อย อาจารย์ก็ไปติดไว้ ไปแปะไว้แม่กลับมาทีก็ไปจ่ายที หลังจากนั้นไม่นานอาจารย์บอกเลยว่าชีวิตมันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆหลังจากที่อาจารย์ไปสมัครเข้าโรงเรียนที่ศรีพุทธา หมู่บ้านนักกีฬาเนี่ย ส่วนหนึ่งในชีวิตก็มีความเกเรอยู่ในนั้นนะอาจารย์ต้องขอโทษเลยเพื่อนๆที่อาจารย์ล่วงเกินไม่ว่าจะเป็น คุณอ๋อมสกาวใจใครก็แล้วแต่นะแล้วเพื่อนๆที่โดนอาจารย์เขาเรียกว่าเอาเถอะนะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วกันอาจารย์ขอโทษผ่าน พระเจ้าขอโทษผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหาทุกท่านที่อาจารย์เคยล่วงเกิน มันมีช่วงนั้นนะที่ไม่มีเงินเลยทำยังไงอาจารย์เนี่ยก็ไปไก่ปุ๊ไอ้ปุ๊เนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นพี่โตกว่าอาจารย์2 ปี พ่อมันทำงานอยู่ซาอุดิอาระเบียสมัยก่อนเนี่ยซาอุดังเขาเรียกว่าไปขุดทอง พ่อมันก็ส่งเงินมาให้ปุ๊ซื้อมอไซค์ไอ้เฮียนี่ก็ได้มอไซค์ขับ และมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่งซ้อนไปกับมัน แต่ไม่ได้ขับมอไซค์เพราะอาจารย์ขับมอไซค์ไม่ค่อยแข็งขับที่ไรคว่ำตลอด ก็ไปนั่ง กับมัน นะ ขณะที่นั่งไปเนี่ยสุดท้ายก็จะไปนั่งอยู่บนกระดานเล็กๆแล้วก็ยังมีอพาร์ตเมนต์อยู่ด้านหลังด้านหน้านี่เป็นถนนด้านหลังเป็นอพาร์ตเมนต์ ถ้าใครอยู่แถวๆพัฒนาการจะรู้ว่าสมัยก่อนมีโรง อาบอบนวดโอซาก้าอยู่นะ อาจารย์วิทย์สุวิทย์แชมังเนี่ย คนที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์เทพเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องดนตรีแกพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ นะ โชคดีที่อาจารย์ได้เริ่มต้น นั่งมอไซค์ไปไก่ปุ๊ แล้วไปรู้จักอาจารย์สุวิทย์แชมังที่นั่น แล้วในขณะนั้นอาจารย์สุวิทย์อยู่วงเดอะเซนแกก็กำลังหาเด็กยกเครื่อง ด้วยความที่อาจารย์เนี่ยเป็นคนชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วชอบเล่นกีตาร์เพราะอะไร ใจเนืองๆคือแม่งเท่ว่ะนักดนตรีอ่ะ แล้วอาจารย์ก็เป็นคนที่เข็นใครเก่งไม่ได้โดดใส่คุณดาวขำมินเนี่ยก็เป็นอาจารย์ นะก็โดดใส่ แต่วันนั้นกำลังหาเด็กยกเครื่องอาจารย์ก็สมัครสุดท้ายก็ได้ ช่วงม.4 อาจารย์นอนวันละ1 ชั่วโมง1 ปี ที่ไหนหลับได้กูหลับที่ไหนหลับได้กูหลับแหลกนะเพราะนั้นชีวิตไม่ได้ง่ายป้ายรถเมล์อาจารย์ก็หลับกลางสนามบอล เขาเรียกว่าพื้นที่ที่เอาไว้เคารพธงชาติอาจารย์ก็หลับมาแล้ว หลับตั้งแต่7 โมง ยัน9 โมง ไม่รู้ว่าอาจารย์ปลุกแล้วอาจารย์ไม่อาจารย์คุณครูปลุกแล้วอาจารย์ไม่ตื่นหรือเปล่านะชีวิตก็อย่างที่อาจารย์บอกบางครั้งมันต้องผ่านอะไรที่แม่งต้องเคี่ยวกรรม อาจารย์เทพแล้วมึงกำลังจะบอกอะไร อาจารย์บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราแก่งมากพอกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อาจารย์บอกเลยว่า ใช้ชีวิตเลอะเทอะ มาค่อนข้างแย่เลอะเทอะไงอาจารย์ บ้ากาม ไม่ได้ว่าการไล่ปี้กันไปทั่วนะแต่อาจารย์หมายความว่าแลดนู่นทีแลดนี่ทีแลดไปเรื่อย อ่ะเอาเป็นว่า 29,700 สำหรับรุ่นพรีเมียม 13,900 สีแดงด้านบน 13,900 เดี๋ยวเข้าในเรื่องของอะไร เดี๋ยวอาจารย์ขอโฆษณาให้กับลูกศิษย์ก่อนไปเร็วๆร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดโทรไปถามรายละเอียดกับคุณเล็กห้ามยืมตังค์เจ้าของร้าน เอแฮใครที่คันผมร่วงมีรังแคเอแฮสิคะที่รักขา ไปกันเร็วๆร้านแบมบูชูตหน่อไม้คัดพิเศษอาจารย์ไปไวๆนะ ท่านใดอยากจะทำตาสองชั้นกับแพทย์หญิงทิติการนะดูรายละเอียดกันเอาเองแล้วก็ปีนี้มหามงคลยิ่งกับเหรียญดวงพิชัยสงครามมหาเศรษฐีท่านใดอยากจะบูชา 1,999 บาทแล้วไก่ทอด CK พบกันเร็วๆนี้อาจารย์เทพมึงขายไก่ด้วยเหรอ <laughs> มาแล้วเริ่มทำแล้วอาจารย์บอกเลยว่าอย่าฝากชีวิตไว้กับอาชีพใดอาชีพหนึ่งอาจารย์ทำหมดอาจารย์เป็นคนชอบค้าชอบขายนะเอาแบบนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวส่งท้ายกับไอ้ไข่ นะไอ้ไข่แล้วก็สะพานบุญ เหงื่อแตกบางท่านอาจจะเห็นเม็ดเหงื่ออาจารย์เกิดอะไรขึ้นปวดท้องขี้ที่ละขาเนี่ยเหงื่อแม่งแตกซิกเลย ไก่เหี้ยกูรีบ กูไม่ค่อยอยากยุ่งหรอกไอ้เหี้ยการเมืองอ่ะเอานะเดี๋ยวมันก็ผุดขึ้นมาของจริงของเก๊อะยุคมันเปลี่ยนไปแล้วไอ้ไข่ โทรศัพท์เขาก็ดักฟังได้เหี้ยมึงอย่าไปปัญญาอ่อนกับสื่อสารแล้วนะ มึงรักไปเหอะประเทศชาติอ่ะ มึงอย่าไปฟังแย่ไอ้เหี้ยสร้างภาพพวกนั้น เนี่ยเท่าเทียมไม่มีหรอกเลอะเทอะไอ้เอาไอ้เหี้ยในโบ ไม่มีหรอกมึงจะยอมทิ้งเงินทั้งหมดแล้วมึงจะมานั่งรถเมล์หรือว่าเดินตีนเปล่าอะไรเหี้ย เลอะเทอะฝันลมๆแรงๆไอ้ห่า ปรัชญาน้ำเน่าไอ้เหี้ย350 350ใจเจ้าไข่กูไม่ได้ด่าใครกูหมายความว่า ปรัชญาที่ว่าขณะที่ พวกคุณกำลังกินหญ้าคนอีกชนชั้นหนึ่งกำลังกินไข่ต้มหรือว่าไข่เยี่ยวม้า เลอะเทอะ ไอ้ไข่ มึงก็ดูแล้วมึงก็คิดว่ามึงอย่าไปเชื่ออะไรชัดเจนมึงก็อย่าเพิ่งเชื่อกู ความเท่าเทียมมันไม่มีอยู่จริงหรอกฝาแฝดเกิดมาแม่งพร้อมกันเดี๋ยวไม่ เอาแค่นี้อ่ะแล้วทิ้งท้ายกับสะพานบุญท่านใดอยากจะร่วมบุญอยากจะทำบุญกับโครงการสะพานบุญปีนี้อาจารย์จะโยงไปที่วัดถ้ำตะโกเยอะหน่อยนะอยากจะช่วยอาจารย์ต้อมให้ลูกๆหลานๆของพวกเราเนี่ยมีที่นอนมีที่ เรียนหนังสือเพราะเด็กเหล่านั้นสุดท้ายถ้าพวกเราตายไปเด็กรุ่นนี้ก็จะดูแลพัฒนาประเทศไทยต่อไปเหมือนที่บรรพบุรุษของเราส่งต่อประเทศมาไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วอ้าวตามนี้ละกัน120 898 0765ที่ละขา